สวัสดีครับ ไม่เจอกันหลายวันนะครับ อ่า วันนี้ช่างแกะจะมาคุยนะครับ คุยเรื่องดาบนะครับนะ ก็มีพี่ๆถาม อ่า เอฟ ซี ถามช่างแกะมาหลายคนนะครับ ว่าดาบเนี่ยปลายแหลมเนี่ยมันจะมีกี่อย่างนะครับนะ เช่นว่าดาบใบข้าวมันมีลักษณะยังไงนะครับ ดาบอ่ากุลำปางมันจะเป็นยังไง แล้วก็ดาบปลายไว้นี่มัน ลักษณะมัน ใกล้เคียงกันแต่ว่าสังเกตได้ยังไงนะครับนะ วันนี้ผมก็เลยเอาเนี่ยครับ เอาดาบ ดาบมาสามอย่างนะครับนะ ดาบมาสามอย่าง ดาบ ตาเต่านะครับ อันนี้ก็เพิ่งทำ เสร็จนะครับนะ เพิ่งทำเสร็จแล้วก็ เอามา นะครับ เอามา อ่า เอามาโชว์นะครับ อันนี้เป็นเนี่ยนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวจะ อธิบายให้ฟังนะครับนะ อธิบายให้ฟังเป็นอย่างๆนะครับนะ อันนี้คือปลายมันนะครับนะ เป็นดาบตระกูลดาบปลายปลายแหลมนะครับ ปลายแหลมทุกเล่มนะครับนะ ครับ อันนี้ก็เป็น เนี่ยครับ จะมีแบบนี้ครับนะ อันนี้เป็นดาบเขาเรียกว่าดาบปลายปลายไว้นะครับนะ ปลายไว้นะครับนะ ปลายมันจะเขาเรียกว่าปลายไว้เนี่ยครับนะ ตรงนี้ครับนะ ไอ้ตรงตรงนี้มันจะโค้งมาหน่อยนะครับนะ โค้งมาลาดมาหน่อยนึงนะครับนะ จะคือมันไม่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 แหลมมากนะครับ มันจะโค้งมาโค้งมานิดนึงนะฮะ โค้งมาแล้วก็จะเป็นเนี่ยครับ จะจะเป็นคมมานะครับนะ และและอันนี้เป็นดาบใบข้าวนะครับนะ ดาบใบข้าว ใบข้าวกับกู่ลำปางนี่เหมือนกันนะครับนะ แต่ที่สังเกตว่าเราจะรู้ได้ไงว่าสองเล่มนะครับคล้ายๆกันนะครับนะ อ่าใบข้าวเนี่ยครับ สังเกตมันจะมีโหนกตรงนี้หน่อยนึงนะครับนะ เป็นโหนกนะครับนะ นะครับนะ อ่าก็จะเป็น จะเป็นแหลม คือคือโค้งมาอย่างนี้แล้วก็ ไอ้หลังมันจะ drop ลงหน่อยนะครับนะ มันจะหน้ามันจะไม่เชิดเยอะนะครับนะ อันนี้ เล่มนี้ใบข้าวนะครับนะใบข้าว ใบข้าว ถ้าเป็นใบคานี่ก็จะมีอีกแบบนึงแต่ว่าใบคามันจะผอมกว่านี้นะครับนะ ใบคานี่ก็กำลังกำลังทำ พ่อทันกำลังทำให้นะครับนะ ส่วนอันนี้เป็นดาบกุลำปางนะครับนะ กุลำปางก็จะจะ ความกว้างของใบนี่ก็จะกว้างกว่านะครับนะและโค้งหลังนี่จะหลังจะแอนขึ้นมาเสมออย่างนี้นะครับนะ ไม่ไม่มีไม่มีโหนกขึ้นมาแล้วก็ drop ลงนะครับถ้าถ้าโหนกขึ้นมา drop ลงเนี่ยก็อย่างเงี้ยครับนะอันนี้ใบข้าวนะครับนะ เนี่ยยังงงกันนะครับใบข้าวกู่ลำปางเนี่ยมันคล้ายกันมากนะครับ และอันนี้เป็นดาบปลายไว้นะครับนะ ดาบปลายไว้นะครับ ก็ดาบปลายไว้นี่ก็จะเหมือนดาบกูวัดไก่เตี้ยนะครับกูวัดไก่เตี้ยกูวัดแต่ไก่เตี้ยนี่ก็จะจะ ไอตรงปลายนี่มันก็จะอันนี้หน่อยนะครับก็จะเหมือนกับนิ้วโป้งแบบนี้ครับนะ ก็จะลงมาหน่อยเหมือนเหมือนดาบดาบผมที่บ้านนะครับคงเคยเห็นกันละ อันนี้นะต่างกันนะครับ มันเหมือนกันแต่ว่า คนละอย่างนะครับนะอันนี้ก็ปลายไว้นะครับ ดาบปลายไว้ดาบเมืองปลายไว้นะครับอันนี้ใบข้าวนะครับนะใบข้าวก็จะมีสันโหนกตรงนี้หน่อยนะครับแล้วก็ drop ลงมาอย่างนี้นะครับนะอันนี้สวยมากนะครับเป็นดาบตาเต่าของพ่อทันนะครับนะ อันนี้คือใบข้าวนะครับใบข้าวดาบใบข้าวนะครับอันนี้เป็นดาบกุลำปางนะครับนะนะเห็นความแตกต่างกันไหม เห็นนะเนาะครับผม ก็ เนี่ยครับอันนี้เป็นดาบปลายไว้นะครับ ผมทำออกมานะครับ ดาบตาเต่านี่ผมทำ ปลายปลายแต่ละชนิดนี่จะ ไม่เหมือนกันเลยเนี่ยผมจะทำ ผมให้พ่อทันเขาทำแบบอนุรักษ์ไว้นะครับมีอยู่สิบ สิบอย่างสิบกว่าอย่างนะครับนะสิบกว่าอย่างนะครับ ก็เอาเอาไว้จะเอาไปไว้โชว์ไว้ที่บ้านนะครับนะ ให้ให้คนรุ่นหลังได้ดูนะครับว่าดาบเมืองเนี่ยมันมีปลายกี่อย่างนะครับปลาย ปลายของดาบเมืองเนี่ยมันจะมีกี่ชนิดนะครับผมทำมาครบเลยนะครับ เท่าที่ เท่าที่พ่อพ่อทันเขาจำได้นะครับนะ ที่ว่าเขาทำทำได้นะครับแต่พ่อทันเนี่ยเก่งนะครับนะทำได้ทุกทุกอย่างนะครับปลายถ้าเรามีแบบไปนะครับแต่ที่ผมทำเนี่ยไว้เนี่ยก็คือแบบที่แกทำอยู่ประจำนะครับนะมีอยู่ประมาณสิบ สิบถึงสิบสองอย่างนะครับนะเดี๋ยวถ้ามันเสร็จเรียบร้อยครบครบแล้วผมจะมาโชว์อีกที ส่วนอันนี้นะครับ เป็นดาบเป็นดาบกับเป็นดาบโบราณนะครับดาบฝากขายนะครับนะ อ่าของของตุลุงนะครับนะตุลุงก็คือหลวงลุงนะครับนะ หลวงลุงแก จะ เอาเงินไปสร้างห้องน้ำนะครับก็กำลังสร้างอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จครับก็ขาดปัจจัยอยู่นะครับนะ แกเลยฝากฝาก ไอ้ มีดดาบโบราณนะครับมีดดาบโบราณมาให้ผมขายเอาเอาสตังค์นะครับนะ ก็เป็นดาบอันนี้เป็นดาบเหล็กตะไบนะครับลงอักขระนะครับลงอักขระปลายบัวนะครับนะ เอ่อความยาวมันก็น่าจะประมาณสิบหกนิ้วนะครับนะใช่ป่ะนี่ เนี่ย ความยาวนี่เท่าไหร่ อ่าสิบหกนิ้วใช่ ความยาวสิบหกนิ้วเป็นเหล็กตะไบนะครับนะ เหล็กตะไบลงยันเนี่ยนะครับนะ อ่าลงยันด้วยนะครับเนี่ยนี้ แล้วก็ มีดโบราณนะครับมีดโบราณอ่าเขาเรียกว่าเหล็ก เหล็กเมืองรองนะครับอันนี้นะ อันนี้เป็นเหล็กตะไบนะครับอันนี้อันนี้เป็นมีดเหล็กเมืองรองเป็นมีดโบราณนะครับนะ สมัยก่อนเนี่ย อ่า ทางเมืองเมืองรองนี่เขา เขาส่งเหล็กมาให้ ทางเจ้าหลวงลำปางนะครับนะมา ปีละสี่สิบหาบก็มาทำเครื่องมือก็แข็งดีนะครับนะขนาดอันนี้ไม่ไม่ไม่หนาเท่าไหร่นะครับนะเนี่ยไม่หนาเท่าไหร่แต่เป็นเหล็กโบราณผม ผมไม่ขัดนะครับผมไม่ขัดขาวนะครับ ทิ้ง ทิ้งเนี่ยครับทิ้งแบบ เดิมๆเลยนะครับนะทิ้งสนิมมันไม่ใช่เป็นสนิมอะมันทิ้งคราบ คราบโบราณนะครับคราบคราบใครแห่งความแห่งการเวลาไว้นะครับนะเป็นทรงมีดเนี่ยนะครับเป็นทรงมีดแบบนี้ครับนะ เคยเอามาขายเคยเคยเอามาขายอยู่สองสามเล่มแล้วนะครับอันนี้ ที่หลวงลุงเขาเก็บไว้นะครับนะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับ เหล็กเมืองรองนะครับเหล็กเมืองรอง เหล็กเมืองรองอันนี้ตะปูนะครับเนี่ยอันนี้มีดนะครับนะไม่ได้ฝนยังไม่ได้ฝนอะไรให้มันคมกิ๊บอะไรดีนะครับ แบบเดิมๆเลยละนะเนี่ยเดิมๆนะ เล่มนี้ฝนออกมาหน่อยนึงนะครับฝนออกมาขาวๆนะครับนะอันนี้เดิมๆโบราณเลยนะครับ มีดมีดนี่น่าจะเป็น นู่นแล้วครับ เป็นร้อยปีแล้วครับนะเนี่ย ดูนะ นี่นะครับอ่านี่ตะปูนะครับเนี่ยอ่า เหล็กเมืองรอง เหล็กเมืองรองกับเหล็กน้ำพีเนี่ย เอ่อเหล็กน้ำพีนี่อยู่นู่นนะครับอยู่อุตรดิตถ์นะครับนะ เหล็กเมืองรองนี่อยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับนะ อ่าประสิทธิภาพคุณสมบัติเนี่ย ใกล้เคียงกันเลยนะครับนะเหล็กสองสองชนิดเนี่ย คงจะเป็นสายแร่เดียวกันนะครับนะ เนี่ยครับ ไม่ไม่หนาเท่าไหร่นะดูเนี่ยนะ แต่ว่าแข็งนะครับนะ เหล็กโบราณเลยนะครับ อันนี้นะ เหล็กหลอมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเหล็กเขาก็เอามาขุดมาก็เอามาหลอมนะหลอม หลอมตีเป็นเนี่ยครับนะ ก็ใครอยากได้ครับสภาพนี้แหละนะ อันนี้เขาทำพิธีมาไม่รู้สักเท่าไหร่นะครับ อยู่กับตุ๊ลุงนะครับนะ ตุ๊ลุงเนี่ยตุ๊ก็เป็นพระนะครับนะ ตุ๊ก็คือพระนะตุ๊ลุงเนี่ยก็ อ่าตุ๊ลุงนี่ก็เป็น ตุ๊ตุ๊ทางเหนือเรียกพระว่าตุ๊นะครับตุ๊นะครับตุ๊เจ้า <laughs> ตุ๊เจ้าก็คือพระสงฆ์นะครับนะ หลวงลุงว่างั้นนะครับเป็นคนไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นดาบเหล็กตะไบนะครับเดิมๆนะครับนะ คมกิ๊บเลยนะครับอันนี้นะเป็นตะไบน่าจะเป็นนะเมื่อก่อนก็ตะไบนิโคสันอย่างเดียวนะครับนะอันนี้สิบหกนิ้วนะครับนะ อันนี้ราคานะครับถ้า ถ้า อ่าเอานะครับถ้าเอาเนี่ย อ่า ถ้าเป็นเล่มนะครับอันนี้นะเล่มละหนึ่งพันบาทนะครับนะสมทบทุนอย่าไปคิดมากนะครับนะ เราช่วยกันทำบุญนะครับนะช่วยกันทำบุญนะครับ อ่า ช่วยกันทำบุญสร้างห้องน้ำให้พระให้ให้ให้ทางวัดนะครับ อันนี้ก็จะขายเล่มละพันนะครับถ้า แล้วก็อันนี้จะขายเล่มละสองพันห้านะครับนะสองพันห้านะครับนะยาวสิบ ยาวเอ่อสิบหกนิ้วผมก็เคยผมก็ทำขายเหมือนกันนะครับแต่ของผมเนี่ย รุ่นปัจจุบันนี่ก็ อ่าสิบแปดนิ้วนะครับอันนี้มันสิบหกนิ้วนะครับอันนั้นก็ขาย สามพันห้านะครับนะแต่ว่านี้ของหลวงลุงนะครับอันนี้นะ ฝีมือทางกลุ่มผมเหมือนกันอันนี้นะนานละทำทำให้แกนานละนะ อันนี้ฝีมือทางกลุ่มผมนี่แหละนะทำมา ถ้าเหมานะครับถ้าเหมา พี่ๆที่ว่ามีจัดปัจจัยเยอะนะครับเป็นนักสะสมถ้าเหมา ทั้งหมดนี่นะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับ สี่พันบาทนะครับนะ สี่พันบาทใช่ไหมอ่าสี่พันบาทขายหมดนี่ละนะครับ สี่พันบาทใช่นะ ค่าเหมาเอาทั้งสามไปทีเดียวนะครับนะ สี่พันบาทนะครับถ้าซื้อเป็นเล่มนะครับเล่มละพันหนึ่งพันสองพันสามพัน สี่พันห้าพันห้านะครับนะตกห้าพันห้านะครับถ้าเหมาเอาเลยนี่ก็ สี่พันนะครับนะ ซื้อไว้นะครับนะซื้อไว้ซื้อไว้ดีครับดาบช่วงนี้มันเป็นช่วงระหว่างสงครามระหว่างประเทศเลยนะครับนะ อ่าคนต่างชาติบ้านใกล้เคียงครับมาทำงานบ้านเราเยอะแยะเลยนะครับนะ ไม่รู้ว่ามันจะคั่งขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับนะก็มีข่าวนะครับที่ มีข่าวข่าวนะครับที่ข้างๆ อ่าที่แถวแถวเตามีดเตามีดผมนะครับมีโรงงานอิฐอยู่โรงโรงโรงงานทำอิฐนะครับ คนรู้จักกันนะครับก็ใช้แรงงานต่างชาติเหมือนกันนะครับอ่า ทั้งใกล้เคียงนะครับสามประเทศนะครับมีหมดนะครับ ทีนี้ว่ามันเหตุการณ์บ้านเมืองตอนช่วงนี้มัน มันแบบว่ามีเรื่องให้คุยกันเยอะนะครับมัน ก็เย็นมามันก็พากันกินเหล้านะครับนะกินเหล้าแล้วก็ นั่งเถียงกันเกี่ยวกับการรบราฆ่าฟันนะครับ ระหว่างไทยก็อะไรนะครับ ก็เลย เลยมีเรื่องทะเลาะกันนะครับนะตีกันนะครับ แล้วมีมีอีกมีคนหนึ่งนะครับอ่าประเทศที่กำลังรบกับไทยนะครับนะ อ่าน่าจะเป็นจอมขมังเวทนะครับสักยันต์เต็มเลยนะครับนะ ก็ ใช้มีดอิโต้นะครับไล่ไล่ฟันนะครับไล่ฟันเพื่อนร่วมวงนะครับนะ ทีนี้อ่าเจ้าของโรงอิฐนะครับเขาก็เข้าไปห้ามปรามนะครับแต่อันนี้ว่ามันคลั่งแล้วใช่ไหมครับมันคลั่งแล้วมันก็ ถือมีดอิโต้เล่มหนึ่งนะครับนะกับเสียมอีกเล่มหนึ่งนะครับ วิ่งใส่เขานะครับนะ วิ่งใส่เขาแล้วมาถีบประตูประตู บ้านเขานะครับจะเข้าไปทำร้ายเขานะ อ่าเขาก็มีปืนลูกซองอยู่ กระบอกนะครับเขาก็ เอาปืนลูกซองมานะครับว่าจะป้องกันตัวนะครับทีนี้เมียเขาห้ามไว้ไงครับ เมียก็ห้ามไว้ห้ามไว้อย่าอย่ายิงอย่ายิงเดี๋ยวติดคุก นะพอดีเขาก็มีดาบอยู่เล่มหนึ่งเหมือนกันนะครับดาบช่างแกะนั่นแหละไม่ใช่ดาบใครครับ ก็ห้อยข้างฝาอยู่เขาก็เขาก็ ไปเอามาถือไว้ป้องกันตัวนะครับ ทีนี้มัน มันถีบประตูเข้ามานะครับทั้งมุ้งลวดทั้งประตูมันประตูเป็นไม้อัดนะครับนะถีบเข้ามาได้นะครับนะ ถีบเข้ามาได้นะครับพี่แกก็ พุ่งเข้ามานะครับนะเฒ่าแก่ลงอิฐก็ได้จังหวะนะครับ หวดเลยเป้งปังเป้งปังนะ ทีนี้ว่า มีดอิโต้กับดาบเนี่ยนะครับ มันสู้กันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันก็วิ่งหนีไงครับ วิ่งหนีเขาก็ฟันนะครับ ฟัน ฟันกลางหลังนะครับ ยาวเลยนะ <laughs> นี่นะครับ ผมเลือดสาดเลยครับ ก็ ป้องกันตัวได้ครับ เพราะดาบนะ ถ้าใช้ปืนนี่ก็ตายแล้วตายมันก็เราก็ติดติดคุกนะครับนะฆ่าคนเกินกว่าเหตุนะครับ ใช้ดาบนะครับ ใช้ดาบนะ ป้องกันตัวนะครับนะ พวกนั้นก็ พอ ว่าสักยันนะฮะเต็มตัวนะ ยันทางนู้นน่ะ ฝั่งนู้นน่ะเขาว่าของมันดีของมันดีนะครับ เจอดาบฝังตองช่างแก่ไปนะครับ หลังนี่รู้สึกว่าน่าจะยี่สิบเข็มนะครับนะ ตรงนี้เลยนะครับ นะ ก็ส่งโรงพยาบาลแล้วครับ ตอนนี้ก็น่าจะส่งกลับไปละ <laughs> ส่งกลับ ส่งกลับ ประเทศที่สามหรือว่าอะไรไม่รู้นะครับนะ ก็ ก็มีไว้นะครับ ดาบนี่มีไว้นะครับ ป้องกันทรัพย์สินก็ป้องกันลูกเมียนะครับ ป้องกันครอบครัวนะ ใช้ปืนเนี่ยครับ เรามันเกินกว่าเหตุนะครับ มีเรื่องเยอะเรื่องเยอะนะฮะใช้ดาบนี่แหละ ก็อย่างมากก็ป้องกันตัวนะครับนะ ป้องกันตัวพอสมควรก่อเหตุนะครับ มีไว้นะดีนะครับ คนไทยทุกคนนะครับ เป็นทหารเก่าทั้งนั้นนะครับนะ เราก็ต้องสู้นะครับ ไม่งั้นเราก็เสียเปรียบมันนะ ก็วันนี้ก็เล่าเรื่องโม้มานิดๆหน่อยๆนะครับ เล่าให้กันฟังนะครับนะ ก็วันนี้ก็ขอสวัสดีก่อนนะครับ อันนี้ก็อย่าลืมนะฝากไว้นะครับนะ เอ่อถ้าไม่มีใครเอาผมก็จะจะเอานะครับ <laughs> ผมก็จะเอาไว้นะครับ ก็ถ้าจะเอาแยกชิ้นก็ ชิ้นละพันนะครับ เป็นเป็นดาบเป็นดาบสั้นเหล็กเนืองรองนะครับนะ วันนี้ขออำลาก่อนนะครับ อย่าลืมก็แล้วกันนะครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง ศูนย์ นะครับ เบอร์ไลน์ก็ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ครับ สวัสดีครับ